ชาวบ้านผาปู่จอมตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เร่งตัดผักกาดขาวเพื่อส่งไปขายในตัวเมืองเชียงใหม่แต่ว่าขณะนี้ราคาผักกาดขาวตกต่ำครับทำให้เกษตรกรกำลังเดือดร้อน ขายหน้าสวนตอนนี้กิโลกรัมละสองบาทเท่านั้นเองนะครับขณะที่ต้นทุนของพวกเขาอยู่ที่ สี่ถึงห้า บาท ขณะที่บางส่วนก็ตัดสินใจตัดไปขายในเมืองเชียงใหม่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ตัดไปจะได้ทุนคืนหรือไม่ครับ
เหมาได้อยู่สี่หมื่น
อืม ก็ถือว่าได้ต้นทุนนะพี่ หรือ
ต้นทุนก็
หรือว่าขาดทุนยังไม่คิดอย่างอื่น
คงยังยังไม่ได้ทุนคืนนะ
อืม
มันขาดทุนอยู่
ครับ
ลำรถนี้นี่ ต้นทุนอยู่หมื่นกว่าบาทแล้วครับ แต่ไปขายนี่ได้ประมาณสักห้าหกพันเนี่ยครับเพราะณเวลานี้ใน ตลาดในโลงโลงเขารับซื้อกันอยู่สามบาท แต่ถ้าไปทำหมดก็เหลือประมาณสักพันแปดใส่อยู่ประมาณสักลำนี้นี่ใส่ประมาณสักสองพันห้า ก็ทำไปแกะใบแต่งอะไรใส่ในฉลอมก็เหลือประมาณสัก ร้อยแปดสิบเข่งหรือว่าสอง สองร้อยเข่งนี่แหละคือ หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพัน กิโล แล้วมันคูณด้วยสามบาทเนี่ย มันก็ไม่เหลืออะไรเยอะแล้วครับ
กำนันตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกนะครับว่าชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็มีอาชีพทำเกษตรเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกผักแต่ว่าแหมตอนนี้ราคาไม่ดีสวนทางกับต้นทุนการผลิตที่ปรับขึ้นแบบไม่มีหยุดเลยนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นยาปราบศัตรูพืชแล้วก็ปุ๋ยนี่ขึ้นไปหลายเท่าตัวแล้วยิ่งหลังรถไฟความเร็วสูงจากจีนสามารถขนผักและผลไม้เข้าไทยทางด้านจังหวัดหนองคายผู้ปลูกผักก็เลยมองว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผักราคาตกต่ำครับ
การนำผักเข้ามาจากทางหนองคายโดยผ่านรถความเร็วสูงจากจีนมาที่ลาวแล้ว พ่อค้าแม่ค้าแอบเอาเข้ามานะครับแค่สามวันครับราคาลงนะครับจากแปดบาทลงมาเหลือสองบาท ผมก็ขายไม่ได้ผมต้องนำไปแจกจ่ายให้ราษฎรในตำบล และอำเภอข้างเคียงด้วยนะครับทั้งอำเภอแม่ริมก็มารับ
ล่าสุดนะครับเกษตรกรบางส่วนที่บ้านผาปู่จอมปรับตัวหันมาทำห้องพักโฮมสเตย์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวครับเนื่องจากว่าพวกเขาไม่สามารถปลูกผักแบบขาดทุนได้อีกแต่ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของการใช้ประโยชน์ในที่ดินกับหน่วยงานของรัฐเหมือนกันชาวบ้านก็เลยขอความเห็นใจครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือดูแลหน่อยนะครับเห็นภาพแบบนี้แล้วนึกถึงเมนูหนึ่งเลยนะครับเรื่องของกิมจิ
ครับ อืม
เออถ้าเอาไปสนับสนุนให้ร้านไม่ว่าจะเป็นอาหารเกาหลีเนี่ยนะฮะเอาไปใช้นี่น่าจะดีเหมือนกันนะ
แพ็คเล็กๆเนี่ยผมเห็นตามร้านสะดวกซื้อ สามสิบสี่สิบ บาทแล้วนะ
ครับ
มันอาจจะเพิ่มมูลค่าได้เหมือนกันนะครับค่ะ
อืม